เมื่อคุณโฟกัสไปที่ไหน หรือสิ่งใด พลังงานก็จะไหลไปที่นั่น เพราะฉะนั้น พลังงานจะลื่นไหลไปยังจุดที่คุณโฟกัสและคุณใส่ใจเสมอ สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ชมนคนคิดบวก โค้ชมณลูกอีสานหลานย่าโม แบ่งปันเคล็ดลับข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณเป็นคนสำเร็จได้ง่ายขึ้น ทุกท่านคะ ลองคิดดูให้ดีนะคะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง เราจดจ่อหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในรอบของหกเดือนหนึ่งปี หรือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา สิ่งนั้นแหละค่ะ มันเลยเป็นสิ่งให้คุณดึงดูดผลลัพธ์และสถานการณ์ให้มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ยังไงล่ะคะ เพราะเวลาที่คุณกำลังโฟกัสหรือจดจ่ออยู่กับเรื่องของใคร เรื่องอะไร เหตุการณ์อะไร ความรู้สึกอะไร หรือความกังวลเรื่องใดๆ แสดงว่าคุณกำลังโยนพลังงานของคุณไปยังสิ่งนั้น ไปยังคนนั้น หรือไปยังเหตุการณ์นั้นๆ ทั้งๆที่ตัวคุณเองไม่ได้ว่าจะต้องการมัน เมื่อคุณส่งพลังงานจากของตัวเองไปให้สิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องที่คุณไม่ต้องการ หรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่ นั่นคือคุณส่งต่อสารนี้ไปยังจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณต้องการ คุณให้ความสำคัญกับมัน พลังงานจึงไปอยู่ตรงนั้น สังเกตไหมคะว่าหลายคนชอบเสียเวลากับการโยนพลังงานของตัวเองไปให้กับคนที่ไม่ดี คนที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันเป็นทุกข์ เหตุการณ์ที่มันทำให้คุณเจ็บช้ำ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน เรื่องอกหัก เรื่องความรักช้ำใจ เรื่องการเสียใจกับเหตุการณ์บางอย่าง หรือเรื่องของความล้มเหลวผิดหวังในเหตุการณ์ใดๆก็ตาม นั่นแสดงว่าคุณได้ส่งพลังงานสื่อสารไปยังจิตใต้สำนึก และพลังงานของคุณก็ไปจมอยู่กับจุดสิ่งนั้น แม้กระทั่งเรื่องการที่คุณพูดอะไรซ้ำๆ เชื่อในเรื่องที่คุณเคยเจอมา คิดถึงเหตุการณ์ที่คุณเคยผ่านมา ทั้งๆที่เป็นเหตุการณ์ที่คุณจะไม่ต้องการมันอีก เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจ คุณรู้หรือไม่ว่านั่นคือคุณกำลังสร้างแรงดึงดูดให้กับสิ่งนั้น ให้มันกลับมาหาคุณ ให้มันวนเวียนอยู่กับชีวิตของคุณอีกครั้ง เหมือนเป็นการฉายซ้ำเหตุการณ์เดิมๆ คุณมีปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านมา คุณก็ยังจดจ่อกับเรื่องหนี้สินปัญหาการเงิน คุยแต่เรื่องปัญหาการเงิน บอกว่าฉันไม่มีเงิน ฉันต้องการชาญเงินเพื่อใช้หนี้ ฉันมีแต่หนี้ ชีวิตฉันไม่มีความสุขตอนนี้ทำงานเพื่อใช้หนี้ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะ ที่คนเหล่านั้นหรือหลายๆคนชอบคิดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ชอบอ้างอิงหรือสื่อสารเหตุการณ์แบบนี้ จมปลักอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเวลา มันเป็นโปรแกรมที่คุณได้ส่งเข้าไปยังโลกภายในของคุณ ดังนั้นแม้คุณจะอยากปลดหนี้เท่าไหร่ แม้คุณจะอยากหาเงินขยันมากมายขนาดไหน ได้เงินมามากมายขนาดไหน แต่คุณก็ยังเป็นหนี้อยู่ดี ไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ นี่คือเพราะคุณโฟกัสกับสิ่งนี้ ดังนั้นการโฟกัสเกิดจากทั้งเรื่องของการพูด ความเชื่อ การกระทำ และความรู้สึกของคุณที่คุณส่งออกไปนั่นเอง จากนี้ไปจงมั่นใจนะคะว่าจะโฟกัสกับเรื่องเฉพาะที่คุณต้องการผลลัพธ์ และโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และเป็นสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น และเป็นความสุขของคุณอย่างแท้จริง